ก็คุณแม่ได้รับก็คือเอ่อเอ็กโซคือกินหลายตัวค่ะ แต่ทีนี้ประทับใจก็มีเอ็กโซเหมือนกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะเอ็กโซคือจากที่ว่าเราบางครั้งเราเจ็บคอใช่ไหมคะแล้วเรากินเอ็กโซรู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะ
ค่ะและในเรื่องของ
หายจากระคายคอ
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังในเรื่องของ
อูมินะคะ
เป็นไงบ้าง
ค่ะอูมินี่เขาเจ็บปากนะคะเจ็บปากแล้วฟันชอบ
อืม เป็น ร้อนในเหรอะคะ
ใช่ร้อนในเป็นแผลเลยนะคะ แล้วก็ฟันเนี่ยเจ้ากระทบถูกนะคะ เจ็บมากเลย แต่พอคุณแม่กินอูมิไปแป๊บเดียวเองค่ะ
เป็นไงคะ
ปรากฏว่ามันไม่เจ็บเลยบี้อย่างนี้ก็ไม่มีอาการ
ไม่เจ็บแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะค่ะประทับใจมาก
ดีใจมากเลยนะแล้วคุณลูกล่ะคะกินอะไร
กินกรีนครับตัวนี้เลยครับก็
เป็นไงบ้าง
ผมตอนแรกผมเป็นคนแพ้พวกอาหารทะเลไงครับ
อาหารทะเลทุกอย่างเลย
ครับครับ กุ้งปูอะไรอย่างเงี้ยครับ
กุ้งปูปลาอดเลย
ครับ
แล้วทำไงคะ
ก็ แพ้อาหารทะเลแล้วก็ก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์กรีนตอนนั้นเพิ่งเข้าใหม่พอดี
ค่ะ อือฮึ
ครับ ก็ได้กินไปห้าซอง แล้วคราวนี้ก็มีเพื่อนท้าว่า ผลิตภัณฑ์ดีจริงหรือเปล่า ถ้าดีจริงเอาไหนลองกินกุ้งนี้เขาก็เอากุ้งมาให้กิน ก็กินเข้าไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ปกติถ้ากินแล้วก็จะมี เกิดอาการคันเป็นแพ้
เออเป็นอาการอาการเป็นไงบ้างหนักๆอ่ะต้องส่งโรงพยาบาลไหม
เข้าเข้าโรงพยาบาลเลยครับ เข้าโรงพยาบาลเลยครับ เข้าโรงพยาบาลนอน
แค่แพ้แค่แพ้กุ้ง
ให้น้ำเกลือเลย
ครับ
เหรอคะ
ครับ
คือตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยไม่เคยกินอาหารทะเลเลย
ไม่
อ่าคือเคยกินมาตอนเด็กๆครับ แล้วกินมากเกินไปก็เลยแพ้
อ๋อ
ครับแล้วคราวนี้ก็
หมอบอกค่ะหมอบอกอย่างนี้
กินไปสักห้าซองก็ได้ผลก็เลยกินต่อติดต่อกันครบสิบซอง แล้วหลังจากนั้นก็กินกุ้งกินปูได้เรียบร้อยเลยครับ
แล้วก็ยังกินกินอย่างต่อเนื่อง
อืม
ครับ
แล้วตอนนี้กินกุ้งกินปูอย่างต่อเนื่องด้วย
อ่ะครับ ชัวร์อยู่แล้วครับมันอร่อยขนาดนั้น
<laughs> ก็ดีใจมากค่ะที่ลูกหายจากอาการแพ้ปูแพ้กุ้งเพราะว่าสิบกว่าปีนี้เขาบ่นเขาอยากกินค่ะแกเขากินไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่นี่ดีใจมากแล้วก็ขอขอบคุณเอเจล